สวัสดีครับมาติดตาม EP 2 กันต่อนะครับ ตลาดกรมชลประทานนะครับ กลางเดือนนะครับ กลางเดือนสิงหาคมนะครับ ตลาดนี้เขาเป็นตลาดเช้านะฮะ คือเช้าเสาร์และอาทิตย์นะครับ เริ่มเช้าๆแล้วสว่างก็พ่อค้าก็จะมาครบกันแล้วนะครับ แล้วก็ขายไปประมาณไม่เกินเที่ยงนะฮะประมาณเที่ยงก็น่าจะหมดนะฮะหรือ ก็ใครจะมาเที่ยวนี่ก็มารอบเช้านะครับ เป็นตลาดเช้าไม่ใช่ตลาดบ่ายเหมือนทุกตลาดที่ผมเคยไปนะ ที่นี่ก็เป็นตลาดเช้านะครับ มีสารพัดอย่างฮะ ที่นี่เขาเป็นด้านหน้านี่เขาเป็นแบบคลองถมนะครับ ข้างๆและข้างหลังนี่ก็จะเป็นตลาดสดนะครับ กับข้าว ของกิน ผักผลไม้อะไรเนี่ยฮะเยอะแยะไปหมดนะครับ ด้านหลังของข้างๆอะไรนี่แหละครับทางตลาดกรมชลประทานนี่แหละ ที่นี่ก็สบายอย่างมีหลังคานะครับ ด้านบนนะฮะมีหลังคา ฝนตกไม่ต้องกลัวเปียกนะครับ นะ แดดร้อนก็ไม่กลัวร้อนนะฮะหลังคาสูง น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวบางทีเอาของมาขายที่นี่มั่งดีกว่า ไม่ต้องกลัวฝนนะครับ สบายใจนั่งเลยละครับ แต่ ค่าล็อกนี่น่าจะมาเป็นร้อยขึ้นแล้วนะครับ ไม่รู้ร้อยเท่าไหร่นะฮะ100 200แล้วมั้งนะครับ เสื้อผ้าเก่านะครับเนี่ย มีเยอะเลยนะครับ บนก็ของเก่าของถมนะครับ เนี่ย เห็นหลังคาไหมครับด้านบนนะฮะ ก็ส่วนมากจะเป็นลูกค้าไอ้พ่อค้าประจำนะฮะที่มาขายที่นี่นะฮะยังเห็นเนี่ยก็เป็นพ่อค้าประจำทั้งนั้น นะครับ ก็มีไฟฟ้ามีอะไรให้ใช้หมดเลยนะครับ แต่มานี่ก็ต้อง แย่งกันหน่อยแล้วมั้งที่นะฮะเพราะว่ามันเต็มไปหมดแล้วนะครับนะ ว่างๆก็มาเที่ยวกันได้เลยนะครับ มาดูนะฮะเป็นรอบเช้านะ เป็นตลาดรอบเช้านะครับนะฮะเช้าเริ่มเช้า เสาร์กับอาทิตย์นี่แหละ
ใคร
นะฮะพอสายๆหน่อยคนก็เยอะมาดูกัน
อะไรกันเอง
เยอะแยะไปหมดแล้วนะครับ
ฮะ
เนี่ยเจ้านี้ก็ขายดั้งเดิมตั้งแต่ หน้าโรงเรียนนะฮะทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่นะครับ
อ๋อ ไอ้นี่เครื่องไหนอะเสียง
มาเดินจนรู้จักแล้วนะฮะ
ใครมาหา
ฮะ
ใครมาหา
ลุงน่ะ
ลุงไหน
ลุงที่ว่าจะเอาไอ้
เอาก็โทรไปดิถาม
ว่าตาชีพมานี่ดีไหม
สอบถามได้ ฮะ
ก็ท่านก็มานี่แล้วเนี่ย ทำยังไงดี ผมโทรศัพท์ไม่ได้เติมเงิน
แล้ว
หมดสิทธิ์
อ๋อ
แต่เขาจดเบอร์ไปแล้วล่ะ
เอ้ยให้ก็โทรไปได้แหละ
คุยกันทางโทรศัพท์ง่ายกว่าเนาะ
คุยแล้วกัน นะ ก็โทรนู่นน่ะ10 โมงขึ้นไปอ่ะนี่ปกตินอนอยู่เนี่ยวันนี้ออกมา
ใช่ แล้วเมื่อเช้าเขามาหาแต่เช้าเลย
<laughs> อ้าวเลย
มาเขาจะมา6
อ๋อ
โมง
อ๋อ โอเคเดินดูอะไรต่อ
เอาแล้วไม่ถ่ายรายการเหรอ
ได้ เนี่ยถึงได้เบาเสียงลงเนี่ย
ตรงนี้ร้านก็เต็มไปหมดเลยนะครับนะฮะ ไม่มีช่องจะลงเลยนะฮะ ถ้าใครจะมาลงนี่ต้องมากันตั้งแต่ตี 4นะฮะเห็นพ่อค้าบอกว่าถ้า มาจองที่นะต้องมาตี 4นะครับ เพราะว่ามันพ่อค้าเยอะนะ ในช่วงนี้นะครับพ่อค้าเยอะเลยเขาบอกว่ามีอยู่
Power
ช่วงก่อนโควิดและอะไรเนี่ยนะ ก็จะมีที่ฮะ ให้ลงอะไรเงี้ยมันไม่เต็มขนาดนี้ ช่วงนี้เต็มหมดนะครับ พ่อค้าจากที่ไหนมั่งเอ่ยอะไรเงี้ยเขาก็ หรืออาจจะหนีฝนมานะฮะเพราะ <laughs> ช่วงนี้พวกตลาดเนี่ยมันจะมี พวกตลาดที่กลางแจ้งเลยนะฮะที่ไม่มีหลังคาเขาก็กลัวฝนเหมือนกัน นะเขาก็มาขายที่นี่กันนะเพราะวันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ ค้าก็หลบ ดีเลยครับทั้งแดดทั้งฝนนี่สบายเลยนะครับ
แต่ผมก็ซื้อมาผมก็เสี่ยงมาเหมือนกันเลย ครับขอบคุณมากครับ
ตลาดกรมชลประทานนะครับนะฮะที่จอดรถนี่อาจจะยากหน่อยนะฮะ คนไม่รู้หลักที่มานี่ก็จะหาที่จอดรถยากหน่อยนะครับเพราะว่าในบริเวณของตลาดเนี่ย ที่จอดรถเนี่ย มันเต็มนะฮะ น้อยมากนะครับพูดง่ายๆ ถ้าใครจะมานี่ต้องแนะนำนะครับให้ไปจอดฝั่ง โรงพยาบาลนะฮะโรงพยาบาลกรมชลนั่นนะครับ คือไม่ต้องเข้าไปในนะฮะคือ ผ่านจาก ที่ก็ให้บัตรมานะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยฮะพอผ่านไปนิดก็เจอทางเลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวมานี่ก็วิ่งไปเรื่อยนะมีหลายซอยเลือกจอดได้เลยนั่นนะครับ แต่ถ้าจอดนี่ก็ต้องระวังนะฮะอย่าไปจอดหน้าบ้านทางเข้าออกอะไรเขานะฮะ ดูจังหวะฮะมันจะมีที่จอดนะครับจอดพิงๆเอานะครับ ก็ไม่ได้เสียตังค์อะไรนะฮะ
โอ้ สวย
ตลาดกรมชลประทานนะครับ มีของให้เลือกดูเยอะแยะไปหมดนะ ครับ มาเที่ยวมาดูกันได้เลยนะฮะ นี่อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ งานช่างก็มีนะฮะ ของเก่ามือสอง ของใช้ในบ้านอะไรเงี้ย ยางรถยนต์มอเตอร์ไซค์ยังมีเลยนะครับเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นยางเก่าเนาะ หรือยางใหม่ก็ไม่รู้ <laughs> รองเท้ามือสองก็มาเป็นกลองเลยนะครับนะฮะ เนี่ยตุ๊กตานะครับ เนี่ยกลองยังมีเลยนะฮะ ก็เรียกกลองอะไรไม่รู้นะครับ มีเป็นชุดด้วยนะฮะอยู่ตรงโน้นนะครับมีกลองเป็นแบบครบสูตรเลย ร้านค้าประเภทนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
แปลงไฟ ชาร์จแบตได้เนี่ย เอา ที่ตัวนี้เท่าไหร่
นะครับ
นี่แหละครับเนี่ย1,000,000%เลยพี่คุณของท้ายกระบะ1,000,000%คุณของท้ายกระบะเอาขนาดนี้อะ
ไม่กรอกไม่กรอกเหรอ
ไม่กรอกพี่ยางพารามันยืดหยุ่นไม่ใช่เสื้อพลาสติกครับมันยืดได้ ถ้ายางพารา
ตลาดกรมชลประทานนะครับนะตลาดนี้ก็น่าเดินอีกตลาดหนึ่งนะ แต่เสียดายครับมันเป็นรอบเช้านะครับ จริงๆแล้วรอบเช้าคือผมนอน <laughs> ไม่เคยตื่นเช้าก็นะฮะถ้าไม่มีธุระอะไรเนี่ยผมนอนตื่น 10 โมง 9 โมง 10 โมงทุกวัน 9 โมง 10 โมงเช้านะฮะเพราะว่า ผมทำงานกับขายของกลับมาก็ดึกแล้วนะฮะ ถึงบ้านนี่ก็ตีหนึ่ง ประมาณเนี้ยเที่ยงคืนตีหนึ่งนะฮะ กลับมาก็ต้องนั่งทำงานอีกฮะทำงานเกี่ยวกับพวกเครื่องเสียงอะไรเนี่ยที่เขา ประกอบหรือว่าซ่อมอะไรเงี้ยผมก็จะทำตอนกลางคืน ทำประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงฮะชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยเนี่ยแต่บางวันขยันก็ทำบางวันเหนื่อยมาเงี้ยก็ไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็จะมีตื่นอีกรอบหนึ่งตื่นเช้าก็ประมาณ10 โมงผมก็ตื่นลงมาก็ลองมาทำอีก ประมาณเที่ยงกว่านะฮะไม่เกินบ่ายโมงผมก็ออกจากบ้านอีกแหละ เพื่อมาขายของนั่นนะครับ เป็นอย่างเงี้ยวนเวียนมันแบบนี้แหละครับ พองานมันเยอะเข้าจริงๆก็ต้องหยุด ขายของเพื่อมาทำงานให้เสร็จอะไรเงี้ย ก็ช่วงนี้ก็จะมีของมาซ่อมบ่อยๆบางครั้งก็ต้อง ปัดมั่งฮะบางที มาแล้วต้องรอนานอะไรเงี้ยถ้า รอนานนี่ก็ต้องไปหาเจ้าอื่นอย่างเงี้ยเพราะจริงๆผมเนี่ยมันเป็นงานอดิเรกนะฮะที่ทำเกี่ยวกับเครื่องเสียง นะ เพราะว่าเป็นงานอดิเรกงานหลักมีก็ขายของอยู่นะครับ นะ ก็ไปเรื่อยๆฮะ ลูกค้าบางคนเขาก็ไม่เป็นไรฮะ ซ่อมเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อนั้น <laughs> ก็ใจเย็นนะครับบางทีก็ เร็วฮะต้องดูว่าเป็น อาการเป็นยังไงหาอะไรง่ายไหมอะไรเงี้ยถ้ามัน หาอะไรง่ายมันก็เร็วเลยนะครับ นะ ตลาดกรมชลประทานนะครับมาเที่ยวกันได้เลยนะฮะ มีเช้าเสาร์และอาทิตย์นะครับ ของก็ประมาณนี้อย่างที่เห็นนี่แหละ ปนกันได้หมดนะครับทั้งเสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะของเก่าเครื่องมือช่างอะไรพวกนี้ นะอย่างเงี้ยเยอะแยะหมดเลยนะครับ ก็ดั้งเดิมจริงๆตลาดกรมชลประทานเขาก็ขายกันแบบนี้แหละครับ เนี่ย สมัยก่อนนี่ลื้อกันสนุกนะฮะตอนกลางคืนนะฮะ <laughs> พ่อค้าจรเยอะ เดี๋ยวนี้ไม่มีที่จะลงพ่อค้าจรก็จะน้อยหน่อยนะฮะที่ตลาดกรมชลนะครับ